คนเตะจนขาดสองท่อนเลยนะครับสุดยอดจริงๆครับ
อย่างแรกเลยก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ผู้ที่จัดงาน
ขาหรือต้นกล้วยคะ
ต้นกล้วยครับ
ไหว้ครูมวยไทยโลกเนี่ย
ขาเนี่ยขายังอยู่นะครับแข้งยังอยู่แต่ว่าต้นกล้วยเนี่ยหักสองท่อนเลยนะครับนี่แหละก็คือแม่ไม้มวยไทยนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็จะมีช่วงที่เว้นวรรคไปก็คือช่วง โควิดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ สถานที่ก็
อันเลื่องชื่อ เพราะฉะนั้นทุกท่านก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเสน่ห์ของมวยไทยในด้านต่างๆด้วยนะครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ อยุธยาเนี่ยก็ได้ให้ ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากพิธีนะคะที่จะเข้ามานะคะเป็นขบวนต่างๆที่จะเข้ามาในอีกสักครู่หนึ่ง
คือจริงๆแล้วการเอามวยไทยเป็นสื่อกลางในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
เราจะมีพิธีไหว้ครูอันศักดิ์สิทธิ์อันนี้แน่นอนขาดไม่ได้นะคะแล้วก็จะได้เห็นการ
sport tourism ก็ดีเนี่ยแล้วก็การเอา ศิลปะวัฒนธรรม
ไหว้ครูมวยไทยแล้วก็ศิลปะ
ประเพณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไหว้ครูมวยไทยเข้ามาเชื่อมเนี่ย
การ ชกมวยนะคะแบบโบราณด้วยวันนี้เรามีการแสดงนะคะชุดน้อมจิตนบบรมครู
ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า จริงๆแล้ว
ศาสตร์ศิลป์มวยไทยโอ้โหนี่ไม่อยากให้พลาดเลย
ยิมมวยไทย
ใช่แล้วครับ
ลิซ่าเองก็รอชมเหมือนกันนะคะ
กว่าประมาณเกือบห้าหมื่น
จะต้องเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามค่ะพี่เนาะ
โรงยิมทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เรียนมวยไทยนะครับถึงเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ได้เห็นเลยนะครับว่าการไหว้ครูนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพิธีที่
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ สิ่งที่กำลังทำก็คือทางกระทรวง นะครับ พยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เป็น standard standard เดียว
สำคัญอย่างมากทีเดียว เพราะว่าทุกอาชีพเนี่ยนะครับทุกการกระทำถ้าเกิดเรามีครู
นะครับแล้วก็ จะให้ทั่วโลกเข้ามาอยู่ในวงจรของการที่
เราจะมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
เราจะมีการประเมิน
และครูมวยไทยก็เปรียบเสมือนกับพ่อกับลูกเลยเพราะว่าดูแลกันอย่างดีนะครับ
นะครับ ในเรื่องของมาตรฐาน
ด้วยความอบอุ่น
ยิมมวยไทย
เพราะฉะนั้นการไหว้ครูก็แสดงถึงการรำลึกถึงบุญคุณของคุณครูมวยไทยนั่นเองนะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิด ทำสำเร็จแล้วแล้วทำให้เป็นเครือข่ายใหญ่ๆขึ้นมา
ค่ะนอกจากนั้นเรายังมีการแสดงนะคะ
แล้วก็
เดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะเรามีศิลปะการต่อสู้มวยไทยโบราณนะคะ
unite เมืองมวยไทยให้เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยผมมองว่าจะเป็น สิ่งหนึ่งเลยที่จะดึงดูด
มีอัตลักษณ์ของแต่ละประเภทนะคะเช่น
นะครับ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็
หมัดหนักโคราช
ครูมวยนักมวยเข้ามาอยู่เมืองไทยมากแน่นอนครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ยังมีฉลาม
ค่ะก็ งานไหว้ครูมวยไทยนะคะปีนี้ก็คือถือว่าเป็น ปีที่จัดใหญ่อีกปีหนึ่งซึ่งก็เป็นปีที่ตอบรับตอบรับในส่วนของแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น Grand Festivity และครั้งนี้เองนะคะก็หลังจากที่เรามีการเปิดประเทศอย่างสมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยครั้งนี้เราก็ได้รับการตอบรับจากนักมวยเขาเรียกว่าเป็นเป็นมวยไทย lover แล้วกันจากทั่วโลกนะคะประมาณ สี่สิบสาม กว่าประเทศ ซึ่งก็นำโดยทางด้านของทททสำนักงานสาขา แล้วเราก็มี media ตามมาด้วยนะคะก็มีชาวต่างชาติเข้าร่วมงานในครั้งนี้มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ส่วนมวยไทย lover หรือชาวไทยเนี่ยก็มวยไทย lover ที่มาครั้งนี้ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย คนก็มากกว่าเกือบ หกพัน คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหนืออื่นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าเราได้มีการนำเสนอ เขาเรียกว่าเสน่ห์ไทยผ่าน Fight Must You ผ่านกิจกรรมอันนี้ด้วย ดังนั้นเองเนี่ยเราก็คาดการณ์นะคะเงินรายได้ทางตรงเลยที่เข้าสู่ในงานเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพยายามที่จะต่อขยายให้เกิด multiplier effect นะคะในส่วนของอุตสาหกรรมภาคบริการและการท่องเที่ยวประมาณสักคูณสามคูณสี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เงินเนี่ยหมุนเวียนกลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ค่ะ
แล้วถวายบังคม ถวายบังคมครั้งที่หนึ่งสามรำลึกถึงผืนแผ่นดินเกิด ต่อด้วยการร่ายรำท่ากอพระแม่ธรณี